โอเค ก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยอยู่ผมได้ I am OakZa เนาะก็นะครับ ก็เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า GP นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของ map นี้เนาะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับ ให้ท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมเนี่ยไปโลกที่สองกันเนาะ ครับเรามาคุยกับเจ้าแมน teleport นะแมน teleport บอกว่าถ้าคุณนั้นจะไป Final 4นะครับ คุณต้องมีเวล 1,100 แล้วก็ Ocean ป่าวะช่างแม่ง ถูกแหละ มอง Ocean Orb เนาะซึ่งปัญหายังไง เราก็ไปตีกับบอสตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเหมือนจะชื่อโอบิโตะเนาะเจ้าบอสตัวนั้น น่าจะเป็นชื่อช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ คอยนั่นแหละครับซึ่งเรามาอย่างนี้ครับเราบินมันลอยนะครับเราตรงเกาะกะโหลกนี้นะครับผมนะ เออตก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 แล้วตกตกเอ๊พี่ตกไม่เอาใจเย็น อือหือกลับขึ้นก่อนเลยอย่างงี้ผมกลับขึ้นก่อนเลยขึ้นมาใช่ไหมเราจะเจอกับบอสตรงนี้เลยนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมเออเออเออถลายไกลเกินใจเย็นนี่นี่บอสตัวนี้นะครับโอเบโตทีวีนะครับนี่เลยเวล 1,100ให้เราเนี่ยใช้อะไรก็ได้ตีให้มันให้ตายนะครับโอ้นี่ไงตีแล้วตีแล้วนี่นี่เราก็จะได้มันมานะนี่ จะเป็นแบบนี้เลยรูปร่างมันเป็นแบบวงกลมเหมือน อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะเราตีมันได้อีกไหมตีได้อีกปะเนี่ยตีได้ตีแล้วได้อีกโอเคได้ G coin ด้วยนะอ๋อ G coin นี่เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมในโลกที่สองเนี่ยโอ้ยตีครั้งหนึ่งก็นานเกิน โอเคนะพอเราตีเสร็จใช่ปะพอเรามีเวลถึงแล้วเนี่ยเรามี orb ไอ้นี่แล้วใช่ไหมให้เรากลับไปที่เกาะเริ่มต้นเลยพอเราไปที่เกาะเริ่มต้นนะครับนี่ช้าเกิน นี่เนี่ยเออเป็นถึงเกาะเริ่มต้นแล้วซื้อออฟเจ้านี่นะครับ แล้วก็ไปที่โลกสองเลยนางเราไปที่โลกสองโลกสองจะเป็น เอ้าไม่เป็นแล้วอ๋อนี้เป็นแล้วไม่นี่คือโลกที่สองนะครับโลกที่สองนี่เป็นแคว้นวาโนะนี่วาโนะคุนิเลยหนุ่ม yes เดอร์นี่มีแบ่งอาณาเขตไว้ด้วยนี่โซนอะไรก็ไม่รู้อันนี้โซนอะไรก็ไม่รู้นี่โซนหิมะกูรู้แค่โซนเดียวเนี่ยบนยอดมีอะไรป่าวะ <laughs> โอเคข้อสงสัยก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับข้างบนนี้มีอะไรบ้างอาจจะเอตัวเองมีอะไรป่ะนะไม่มีอะไรเลย มาทำไมเนี่ยเฮ้ยสงสัยอะไรก่อน มาทำไมวะ <laughs> แยบคลิปนี้เพียงนี้นะผมจะมาสอนไปโลกสองแค่นั้นแหละบ๊ายบายครับจุ๊ก